สวัสดีครับ Ban Cuckoo ไทยแลนด์ วันนี้มาชมนาฬิกากุ๊กกูรุ่น สี่แปดหนึ่งสองศูนย์ QMT กันนะครับ ตัวนี้เป็นระบบควอตซ์นะครับ หรือใช้ถ่าน จะมีดนตรีด้วยมีนกออกมาร้อง แล้วก็มีแดนเซอร์หมุนนะครับ รุ่นนี้จะเป็นแบบสไตล์ธีมเหมืองนะครับ คนทำเหมือง เรามาชมการทำงานกันนะครับ ครึ่งชั่วโมงจะไม่มีอะไรทำงานนะครับ จะเดินเป็นนาฬิกาปกติสังเกตได้มีสองจุดที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็คือจุดนี้กับจุดนี้นะครับ จะมีไฟ แอล อี ดี ด้วย มันจะทำงานพร้อมกันกับแดนเซอร์หมุนแล้วก็ดนตรีนะครับ ทุกอย่างนี่เป็นไม้หมดเลยนะครับ ทั้งเรือนเลย แต่คริสตัลนี่เป็นคริสตัลนะครับ ทำเป็นเปรียบเสมือนว่าเป็นเหมืองแร่นะครับ ก็กังหันไม้ทุกอย่างประดับด้วยไม้หมดเลย เป็นกังหันหมุนแดนเซอร์หมุนแล้วก็คนเป็นเหมือนคนงานนะครับ ทำเหมือง มีเพลงทั้งหมด สิบสอง เพลงนะครับ ตามชั่วโมงเลย ชั่วโมงละหนึ่งเพลงนะครับ พวกนี้จะมีเซ็นเซอร์แสงด้วยนะครับ กลางคืนหรือเวลามืดๆ จะไม่ทำงาน นกจะไม่ร้องเดี๋ยวเรามาชมใกล้ๆกันนะครับ ขนาดเรือนของตัวนี้ถ้าเท่ากับรุ่นรถไฟนะครับ เข็มก็เป็นไม้นะครับ ในชุดกระดิ่งหลังคานี้จะไม่มีการขยับนะครับ เป็นไม้ ประดับตกแต่งเป็นตัวเรือนให้สวยงาม เมื่อเพลงหยุด แอล อี ดี ไฟตรงนี้ก็หยุดไปด้วยตามเลยนะครับ เรือนใหญ่ประมาณ สี่สิบ เซนนะครับ สนใจสอบถามสั่งซื้อได้นะครับ ขอบคุณครับ